สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาหาปู่อยู่กู่แก้วนะครับผม มาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวด 0330 นะครับ งวดที่ผ่านมา 78 นะครับ เลขติด 3 ตัวมา 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเข้ามา 2 งวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเลขจับคู่นี่บ่เข้าครับ มาเลข 3 ตัวมา 2 ตัวมา 78 นะครับ งวด 03 นี่ก็เข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นพร้อมนะครับท่านผู้ชม มาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับผม ปู่ให้ต่องวดแล้วนะครับ เดินทางมาหาปู่อีกนะครับ ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม หอระฆังนะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆจะเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ยังทันได้เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าก็ยังขาดอยู่นะครับ <laughs> ปีนี้บักม่วง บักม่วงอยู่วัด โอ้ เป็นหมากดกอยู่พี่น้อง มายามใดก็เป็นหมากดกอยู่ เป็นพุ่มเป็นพวง เป็นโงน บักม่วง <laughs> สวัสดีครับ
จ้า
ครับ มาหาปู่บ่ครับ เป็นจังได
มาหาปู่ มาย้ำครั้งสุดท้ายของเพิ่นนี่
บ่ครับ
เพิ่นมา 42 ไหม
เน้นคักเด่นบ่ แม่น โอ้ คือมักแท้ล่ะ เพิ่นมา เอาให้ได้เงินแสนเลย <laughs> เอา อันไหนกับปู่ นาคไอ้ นาคนี่บ่ปู่ นาคข้างไอ้
นี่ล่ะนาคสองสี่
โอ้
เจ้ามันไปละ 50,000
นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้องค์ปู่ยังไม่เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังขาดอยู่ องค์ปู่ยังทันได้แล้ว แต่ว่านาคหอระฆังนี่ครับ นะครับ สวยงามนะครับ สี่องค์นะครับ นาคสี่องค์นะครับ สาธุเด้อ ปู่ว่าถ่ายให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
ผ่านมาคอยเฮ็ดไป
คอยเฮ็ดไปเนาะปู่เนาะ งามอยู่ครับผม ผู้ใดอยากซอยปู่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังทันได้แล้วดอก หอระฆังก็ได้ นาค โอ้
ข้างล่างนี่บอกค่ะปู่ เหลือแต่ข้างล่างนี่บอกค่ะ หอระฆัง
นาคสี่องค์นะครับท่านผู้ชม นาคสี่องค์ โอ้ สวยงามอยู่ปู่ สวยงามอยู่ครับผม ปู่ นาคสี่องค์ องค์ละสอง จะบ่สี่สองบ่ปู่ <laughs> กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
ก็เลยพรได้กลับมา ครับ วนกลับมาอีกแล้ว
มาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกปู่
เลขมันยังคือว่าดังว่าอัน
ตัวใดล่ะปู่
กระดอกกระเดียแท้ว่าเลขตัวใดก็ได้
อันนี้สร้างมาเฮ็ดหัวแต่แล้วบ่ปู่
แม่นแล้วเมื่อวานนี้
โอ้ นาคหน้าหอระฆัง นาคสี่องค์
แม่นแล้ว
งามปู่งาม
คอยเฮ็ดทยอยไปหั่นแล้ว
สี่องค์เท่าใดล่ะปู่
50,000
50,000 บ่ครับผม แต่ว่าเหลือองค์ใหญ่เนาะปูเนาะ ข้างหน้าเฮานี่เนาะ
อันนี้มันนอกประเด็นดอก
อันนี้นอกประเด็นบ่ปู
อยากได้หอระฆังอันแล้วก่อน
อยากได้หอระฆัง
มันนอกประเด็นอันนี้หั่น
นะครับ ผู้ใดอยากซอยปูกันนะเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยหอระฆังหั่นละก่อน
ครับผม
แล้วนี่ละหน่อยก็ได้
ฝันดีบ่ค่ะปู่
ฝันดีอยู่เด้วะ
ครับ ค่ะ ฝันดีอยู่ติ
ฝันว่าจังใดคะปู่
ฝันว่าโยมอองกันนั่นแหละ มื้อนั้น
อันใดก็ปู
โยมขี่กันอองกัน
โยมนี่คือไอ้
โยมผู้หญิงนะ
โอ้
อองกันไปว่า อ้าว เจ้าอองกันเล่นเฮ็ดจังได๋ ใหญ่แล้วว่าซั่นนะ อองซ้อนกันนะ
ซ้อนกัน
ขี่หลังกัน
ขี่หลังกัน ซ้อนหลังกัน
เออ เฮาภาษาเฮาว่าออง
อองกัน โอ้ ภาษาบ้านปูว่าออง
อองกัน
ขี่หลังกัน ปูว่า ขี่หลังกัน โยมขี่หลังกัน
เออ กอดข้อขี่หลังกันไปสอง
ครับปู
คือเด็กน้อยคนก็วัยกลางคน 30-40 พุ้นแหละ
ครับ
นี่ว่า
ก็ยังตัวเก่าเนาะปูเนาะ
แม่นตัวเก่า กันให้เลยว่า 42 กับตัว 69 มันดังเลย ตัดออกเลย เอา 09 ตัวเดียว
เอา 09 ติปู
แม่น
69 มันดัง
มันดัง มันซื้อบ่ได้เลย
69 มันดัง
มานี่รถนี่เลขนะ
69 มันดัง ปูว่าเอา 09 ท่านผู้ชมนี่
09 รถ ว่าง่ายไป สิเป็น 90 ก็ยากอยู่นะ หากลับไว้
บ่เนี่ยที่ปูมันจะมาตัวดังนี่ดิ 69 นี่
ดังก็ตาม มันคู่คี่กันนี่นะเลขนี่นะ
ครับ เอ้า แต่ 42 นี่บ่นั่นบ่ปู
ฮะ
42 นี่
42 ละตัวเก่ง
ตัวเก่งเล่นบ่
เออ อันนี้ก็โบราณเด้ 42
ตัวเก่งเลย
เก่งเลยล่ะ
เอาให้ได้เงินแสนเลย
แม่น
เอาผู้ใดอยากซอยหอระฆังปูก็ตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอานะครับ เอฟซีหาอยากทำบุญนำปู ยังขาดอยู่แม่นบ่ปู
โอ้ย ก็ขาดแล้วเนาะ ก็นี่แหละ
ครับ
ชั้นล่างนั่นแหละ ทั้งบันดอกบันได ทั้งลูกกรง ทั้งที่
ครับ
ฝ้าแหละ ยังอยู่
ครับผม
เลขวันจันทร์บ่ไปใส่ดอก 42 นี่แหละ เห็นบ่
<laughs>
มาโลด 42 สุดเดียวนะ
42 เนาะปู
42 24 นี่ละ
ท่านผู้ชม แล้วก็ชุดที่เน้น 69 นี่ปูว่ามันดัง
ดัง
ตัดเอาชุดนี่เอา
แม่น
09 แทน
09 ตัวเดียว
เอา 09 ตัวเดียว
แม่น
นะครับ สามตัวมาสองตัว 268
เน้นล่างโลด
09 นี่
แม่น
เน้นล่างเลย
เน้นล่างโลด
ครับผม
เน้นแห้งๆ โลด นี่มันสิพันกันกับตัวนี้นี่
ครับ
นี่มันสิพันตัวนี้มันสิ
942 นี่บ่ปู
เก้าสิแล่นขึ้นมาเป็นหลักร้อยครับ มันอยู่ล่างล่ะ
ครับ
69 มันดังตัดออกเลยติค่ะปู
ไปออกเลขล่างหมดไหม
นี่นะเลขนี่ นี่ระวังนี่เลขนี่มันมาอยู่แล้วนี่
ครับ
เออ
268 นี่งวดที่แล้วนี่ 78 มานำกันเนาะปูเนาะ
แม่น
78 มาด้วยกันเลขสามตัวมาสองตัวปู
นี่ก็ระวัง คำบอก 68 นี่คำมันมาแปลกๆ กะยาทั้งนี่สิถึงครั้งหนึ่ง
ครับ
คำมาก็มา 64 48 ไปซะ
ครับ
เลข 28 ไปซะ
ครับผม
เพราะ 62 มาบ่ได้หรอก
62คือจะบ่มาอีกเนาะปู
มาบ่ได้ทำไปติดแปดติดหยังมันก็เที่ยมัน
แต่ว่าเน้นคักๆนี่คือ 42เน้นมาปู
42แหละ
42เด้อพี่น้องเด้อ
สองนะมา100% สองมาถึงตุ๊บโลดดีเลข
ปูจะบ่เป็น 92บ่ปู
มันก็เป็นได้คือกันนั่นแหละแต่ว่าเว้าพื้นเก้าสองก็แห้งอยู่คือกัน
ครับ
แต่ว่ามันเฮาบ่เอาไปหลายอย่าง
ครับ 92 72สิปู 72ปูก็จับอยู่ด้วยพี่น้องเด้อมี
แม่น
ท่านผู้ชม 702 942 02 72 42 22 ปูเน้นที่สุดก็คือ 42
อันนี้บ่แม่นเลขดึงเด้เลขทิม
ครับ
คำเฮาคือ92เนี่ยเฮาสิเป็นเลขดึงแม่นบ่
ปู
จ้ะ
ปูเอาให้ได้เงินแสนเลยบ่นี่ปูเนี่ย
เออ หวยกูก็ว่าให้ได้เงินแสนนั่นแหละแสนล้วนเราคิดว่า
เอาท่านผู้ชม แต่ว่าปูว่าฐานล่าง <coughs> ตัวกันล่างนี่9 69มันดังปูว่า
แม่น
มันเน้นนี่เลย
บ่ออกออกบ่ออกก็บ่กินละซื้อบ่ได้อยู่แล้วล่ะ
09เลย
เออ09นี่สิพอได้อยู่นี่
ครับ
เลข09นี่กับตัวนี้นั่น
ครับ
มันทอกันอยู่แล้วคือเรื่องความแข็งหั่น
ครับปู
เออ
เอานะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเบิ่งไอ้อันใหญ่ๆที่บ่าวเฒ่าเขียนให้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะวงให้เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าบอกกันแล้วเอาโลดเอาสี่ตัวพุ่นละสามตัวพุ่น
ญาติโยมบ่ปูปูให้มันเน้นนี่นะปูเนาะ
แม่นแม่น
09
อืม
กับ 42เลยพี่น้อง
อืมขาลงได้ตัวนี้
ปูว่า
เออ
ไปเลย
เออ
มันจะบ่มาบ่ปู
มาก็ตามบ่มามันมายากอยู่หรอก
ผมก็คือได้ไว้แล้ว
ได้อยู่ก็จะ
ขันมันบ่มาตัวนี้คือมาตัวนี้เนาะปูเนาะ
ตัวนั้นแม่น
ปูบอกแล้ว
เออ
ท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ 42นี่พี่น้อง
แม่น
แต่ว่า69นี่ก็ยังปูก็ยังเน้นอยู่ด้วยพี่น้องเด้อแค่ว่าปูว่ามันดังโพด
เออมันดังว่า
มันดัง
บ่แม่นเลขตายเลขหยังดอกมันดัง
มันดังปูว่าเลยให้ตัดให้มันเน้น09
ซื้อก็บ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้ทางเป็นหยังก็บ่มีดอก
ครับ
บ่มันก็เดี๋ยวไว้เฮ็ดหยังอย่ามันออกอย่ามันนั่นนะ
ครับปูเออนะครับ
นี่ตัวนี้เอาซื้อตัวนี้ดีกว่านี่
09ปูว่าเอาสาธุเนาะปูเนาะ
เออ เอามาศูนย์บ่มีเหลือดอกนี่คำ
เอ้า
ศูนย์น่ะ
ปูมี702ความบอกผมคือบ่ได้เขียน
แม่น
เอาท่านผู้ชม
อันนั้นใส่
เขียนเขียนเขียนไหม
สามตัวซื้อ
เขียนไหมบ่ปู
เออใส่เป็นอันนั้นซื่อ
7 702ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ๆเพราะว่ามัน 02มันก็อยู่ในทีมละนะเลย
นะครับ ครับเพราะว่าเบาเท่า
เลขสามตัว
นะคะ
มี702นำ
นะคะเบ้าเขามาเอาเลขน้ำปู
ท่านผู้ชม
ปูผู้ชายเจ้าเบ้าเขา
นี่รถตัวเนี้ยฮะแน่ละละตัวนี้ฮะ
ครับ 942
แมน
942 42นี่เนาะปูเนาะ
แมนคำพูสิการตายว่าสิเอา9229ไว้กันได้บ่
เนาะปูเนาะ
เออ
เบ้าเขาก็
เออบ่เป็น
ปูใดว่าอยากเอา
แต่94บ่ต้องเอา
เจ้าบ่ได้
ครับ
บ่ต้องดึงออกมาดอกเลขมันบ่มานำกันอยู่
ครับ
ติดตามเลย
เอาเนาะครับท่านผู้ชม
หกนี่มันก็ยังสิยากอยู่เด้อ หกนี่มายากขนาดเด้อ คำเลขข่อยอันนี้เนาะ มันก็มาได้แล้วเนาะ
ครับ
เลขมันมา
ครับ
มายาก จะไปเสียแต่เลขร้อยพวงมาลัยหลายมันบ่ได้ มันขาพลาดไปหลายเทื่อเลยเด้อ เลขหก
ครับ
พวงมาลัยพลาดสองเทื่อเลยเด้อ แม่นบ่
ครับ
เนี่ยเลขพวงมาลัยเลขหกหั่นน่ะ ก็ว่าสิกระจอกกระจอกอยู่อาจารย์ใดก็ได้
ครับ
679 ไปบ่เลขพวงมาลัยฮะ
ครับ เลขร้อยมาลัยปู่
เออ เลขร้อย
ลงหก
เออ
มีเจ็ด มีเก้า มีหก
มันสิไป 67 69 79 ไปหา
ครับปู่
มันบ่มาสามเทื่อเลยดิ สองเทื่อเลยดิ เทื่อที่สามนี่ดิ
ครับผม
ว้าย มันเลขวันจันทร์เด้อ มันต่างเด้
ครับ
เลขวันจันทร์ก็บ่มีสองเลย วันเสาร์กับวันจันทร์มันติดสองอยู่แล้วเลขหั่น
ครับ
ลองโลด ถ้าผู้ใดติดสองแล้วมี จะไปติดตัวใดก็ได้นะ สองนะ
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่ย้ำให้แล้วก่อนออกเนาะพี่น้องเนาะ 69 นี่ปู่ว่ามันดัง
แม่
นะครับ มันดังหาบ่ได้
ตัดเลย
จะเป็นนี่ละปู่ว่า 09 ท่านผู้ชม
09
ล่าง 09 นะครับ ชุดบนกันนี่ครับผม 942 ตัวรองคือ
แม่น
702 02 72 42 22 42 เม็ดเดียวนะปู่เนาะ
แม่น 42 24 ละ
ผู้ใดมักสามตัวมาสองตัวก็จับเอาในชุดนี้
ให้กลับตัวนี้ก็ให้กลับดิ
4224
เออ 09 ก็ให้กลับ
09 90 กลับตัวด้วย
แม่น นี่ละสองคู่เท่านี้ละ
ท่านผู้ชม เน้นสองคู่นี้นะครับ 42 กับ 09 42 24 09 90 ครับ
แม่น
เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ ให้ได้โชคเนาะปู่เนาะ 1 เมษายน 2567 สาธุครับปู่ ให้โชคๆ มันๆ พี่น้อง สวัสดีครับ
ไอ้ทำเก่งเจ็ดมันก็มาตัวรองอัน 72